สวัสดีครับทุกผู้ชมที่ยังเล่น Tera Classic กันอยู่นะครับ วันนี้ผมมีแนวทางในการที่เพิ่มพลังนะครับ เป็นเทคนิคลับๆบางอย่างนะครับ ที่สามารถนำไปใช้กันได้นะครับ สั้นๆ ง่ายๆ วันนี้มาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมจุดแรกครับในเรื่องของการตีบวกแล้วกันนะ ทุกคนน่าจะตีบวกกันมาตั้งแต่ต้นจนปลายอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันมีเทคนิคบางอย่างอยู่นะครับที่ทำให้เราเนี่ยตีบวกของที่จำเป็นได้ง่ายขึ้นนะครับอ๋อแล้วที่ผมมาสอนเรื่องของ craft ของนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีของสีแดงมานะครับ ให้เราเตรียมตัวกันด้วย เพราะว่าของสีแดงเนี่ยมันหายากแน่นอนนะครับยากแน่นอน มันจะเป็น White Wolf มาเนาะ ดังนั้นเราก็เอาเทคนิคนี้ไปทำดูนะครับ ของทองเนี่ยก็เวลาเราตีบวกครับชิ้นที่สำคัญคือพวกอาวุธนะ พวก ATK ต่างๆเนี่ยเราต้องตีเป็นอันดับแรกคืออาวุธเนาะ ซึ่งอาวุธเนี่ยครับมันเป็นชิ้นเดียวที่ใช้ของอัพเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ พวก Starlight ครับมันหายากเนาะ แล้วมันใช้ 3 ชิ้นต่ออันนะครับ แต่ชิ้นอื่นเนี่ยจะใช้แค่1นะครับ แล้วก็มี 2 แค่เป็นแค่เสื้อที่เหลือก็จะเป็น 1 ชิ้นหมดเลย ผมแนะนำมากๆครับให้ทำดาบก่อนเพราะใช้ 3 อัน ดังนั้นมันจะมีอยู่ชิ้นหนึ่งครับที่เป็นชิ้นที่เราสามารถตีการันตีเนี่ย100%ได้เลยนะครับ คือกดปุ๊บได้การันตีนะครับ100%ที่จะได้ดาบนี้มาทันที ถ้าใครไม่มีขวด luck นี้นะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยโอกาสการตีนะครับมันน้อยลงมันแค่ 65%เองนะครับ แล้วใช้ 3 ชิ้นมันจะเปลืองมากๆเลย ซึ่งเราจะทำชิ้นหนึ่งอ่ะแนะนำว่าให้ทำตอนที่มีเจ้าการันตีนี้นะครับ หาที่ dungeon เทวาลัยสายฟ้านะครับ ก็จะมีโอกาส drop เจ้าชิ้นนี้มาเลย ก็จะได้ไปตีอุปกรณ์ได้นะครับ 100%ดังนั้นถ้าคุณมี Starlight เยอะก็แนะนำว่าให้เก็บไว้ก่อน และก็มาทำเจ้าอาวุธนี้ตอนที่มีการันตี 100%แล้ว เราจะได้ทำดาบได้ชิ้นแรกนะครับสำคัญมากๆ ดองไว้ก่อน จุดที่2นะครับก็คือสัตว์เลี้ยงของเราครับ อันนี้โคตรจะสำคัญ มันจะได้ passive ของสัตว์เลี้ยงมาครับ ซึ่งตัวหลักที่เราลงเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีพวก skill damage ที่เพิ่ม ATK นะครับจะดีมากกับตัวเรา ผมแนะนำว่าถ้าใครเล่นดาบคู่นะครับ ผมถนัดดาบคู่ก็จะเล่นไปทาง ATK แล้วก็ Move Speed นะครับ อันนี้จะสำคัญมากเลย และสามารถลดเรื่อง Move Speed ของใส่ศัตรูได้ในระยะนะ 6 เมตร อันนี้ดีมากเลย พอเรากดใช้ปุ๊บศัตรูจะช้าลงแล้วเราก็วิ่งเร็วขึ้น และเราก็มี damage ไล่ตามเขาได้นะครับ เห็นข้างล่างไหมครับ คุณจะเห็นว่า Active Passive อยู่ Active Passive เนี่ยมาจากอะไรบ้างนะครับ ก็มาจากตัวหลักที่เราใช้ ตัวนี้เราจะมี Passive เรื่องของ Dot Master อยู่นะครับDot Master อยู่แล้วก็ตลบหลัง พวกนี้จะเพิ่มศัตรูตีจากด้านหลังเนี่ย crit rate จะบวกเพิ่มอย่างเงี้ยครับ ก็เห็นไหมครับ ก็มีบอกอยู่อ่ะมาดูตรงนี้ครับ เห็นไหม เรามาได้หลายอันเลยนะครับ มาจากตัวนี้ด้วย แล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวอื่นนะครับ ที่เราเอามายัดใน passive ตรงนี้ เห็นไหมครับ 4 ตัว ตอนแรกเลยครับก็จะเป็นน้องชิบะนี่เลยครับผม เมื่อ HP ต่ำกว่านะครับ ATK จะเพิ่มขึ้น 8%แล้วก็เพิ่ม Defense ด้วย อันนี้ดีมากนะครับ นี่ที่ผมต้องการคืนนี้เลยครับ ATK บวก 6%แล้วก็ crit rate บวก 1%นี่เลยครับ อันนี้ passive ที่ดีมาก และตอนนี้ผมอัพเป็นขั้น 2 แล้วเห็นไหมฮะ แล้วก็มาดูที่ passive ผมเป็นขั้น 3 มาจากอะไรล่ะ เฮ้ย เป็นขั้น 3 ได้ไง มันมีตัวอื่นด้วยที่เป็น Soul Hunter ก็มี passive ที่เหมือนกันครับผม ดังนั้นตัวละครที่เป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นสายเดียวกันนะ แล้วมี passive เหมือนกัน เอามาเพิ่มเลเวลได้นะครับ ตัวนี้เป็น 1 ใช่ไหมครับ และตัวนี้เป็น 2แล้วพอมาใส่คู่กันนะครับใส่ทั้งน้องชิบะกับตัวที่เพิ่มเมื่อกี้นะก็รวมเป็น3เลย เห็นไหมครับเราก็จะเพิ่มเป็น9นะแล้วก็ crit rate 1%ดีมากเลยนะครับตัวนี้ยิ่ง crit rate เราสูงเนี่ยเราก็ยิ่งตีแรงมากๆเลยนะสำหรับดาบคู่นั่นเอง แล้วก็ชิ้นที่1ก็ทำได้เช่นกันนะครับตอนนี้ผมทำเหยี่ยวอยู่เห็นไหมครับเหยี่ยวเพิ่ม crit rate 8มาจากอะไรล่ะก็กลับไปดูที่สัตว์เลี้ยงของเราครับนี่ตัวนี้เลยครับนี่เลยตัว C เป็นตาเหยี่ยวเนาะได้ 8% ดังนั้นผมถ้ามีตัวละครที่เป็นตาเหยี่ยวด้วยเนี่ยเป็น passive ของตัวอื่นเนี่ยก็อยากเอามาใส่เหมือนกันแต่ตอนนี้ยังไม่มีเนาะ ก็มีแค่นี้ก็ใส่เท่าที่เราเห็นนะครับ ก็เป็นเรื่องของการเพิ่ม passive ที่สำคัญที่เราต้องการนะครับ ใครที่เล่นสายอะไรก็ลองดูนะว่าเราเหมาะกับ passive ไหนบ้างกับสัตว์เลี้ยงของเราอันนี้สำคัญมากและแน่นอนว่าถ้าสัตว์แดงตัวไหนของท่านนะครับมีแล้วเนี่ยก็เอามาใส่เลยเพราะ passive เนี่ยค่อนข้างจะดีเยอะเลยนะครับผมจะมีแค่บางตัวเรามาใส่เนี่ยก็ดูที่ passive เป็นหลักนะก็จะเป็นตัว Soul Hunter ที่ผมใส่อยู่นั่นเองจากนั้นนะครับก็มาดูที่ตัวเราครับว่าเรามี crit rate หรือว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันมากพอหรือยังครับแล้วค่อยไปเน้นที่อื่นนั่นเองและการดู status ครับเหมือนเดิมครับต้องจิ้มดูก่อนนะเพราะว่า status เกมนี้ไม่เหมือนใครนะครับ AGI เนี่ยจากที่เพิ่ม speed เนี่ยก็ไปเพิ่มเรื่องของการ ATK แล้วก็ cri ซะนั้น ก็แบบงงเลยนะจริงๆมันเป็น speed แล้วก็หลบหลีกใช่ไหมครับอันนี้เป็น AGI พวก damage นั่นเองก็จะไม่เหมือนกับเกมอื่นเนาะแล้วกิจนี้ครับขั้นต่ำเนี่ยขั้นต่ำมากๆเลยคือ 350,000 ขึ้นไปนะครับ ถ้าใครเป็นสายฟรีนะ 350,000 ขึ้นไปเนี่ยสามารถลงได้แต่ต้องหลบ skill หนักๆนะครับส่วนผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 420,000 เนี่ยก็ลงได้ครับก็ยังต้องหลบตัวละครอยู่ตอนนี้ผมเติมไปแค่ 1,000 ดอลนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมตามคนอื่นไม่ทันแล้วเป็นเรื่องของการ มีการอัปเดตที่มันคูณ2จำได้ไหมฮะคนที่เติมคูณ2ไปแล้วเนี่ย แล้ว patch มันอัปเดตน่ะมันเป็นแก้ bug ของเซิร์ฟใช่ไหมครับที่แก้ทั้งเซิร์ฟเลยแล้วมีปัญหาตอนนี้เขาก็แก้เรียบร้อยแล้วมันก็เลยทำให้คูณ2เนี่ยกลับมาเหมือนเดิมนะครับแล้วคนที่เติมไปแล้วเนี่ยก็ได้ของคืนมาซึ่งผมเติมไปน้อยมากๆครับตอนนั้น ก็เลยคงจะตามไม่ทันนะครับผมก็เลยเติมไปนิดหน่อยๆครับก็ไม่ได้เติมคูณ2ที่เห็นตอนนี้ครับเติมที่สำคัญมากๆก็มีแค่แพ็คด้านหน้านะครับที่หน้าจอตรงนี้ เนี่ยมีแค่นี้แหละครับที่ผมเติมบางอย่างที่เติมสำคัญก็เป็นพวกที่สุ่มซะมากกว่าเราถุง rune นะครับผมจะซื้อ diamond สีแดงเนี่ยทุกวันเลยที่สุ่มบ้างที่อัพตัวละครบ้างเนี่ยสำคัญมากนะครับ ส่วนเพชรฟ้าเนี่ยก็จะซื้อบางครั้งเพราะ rune เนี่ยที่ผมบวกยันอัพไปขนาดนั้นได้เนี่ย ก็มาจากการเก็บทุกวันนี่แหละ นะครับผมนี่เลยเต็มเลยเห็นไหม ลงดันบ้างอะไรบ้างแล้วก็สุ่ม rune เนี่ยมันจะสุ่มมาเป็นเลเวลนะฮะแล้วก็มานั่งบวกทีละอันทีละอัน rune นี้ไม่มีอะไรมากเนาะก็คือไปฟาร์มได้มากเท่าไหร่ก็อัดเท่านั้นนะครับอัพไปเรื่อยเพราะ rune แต่ละอันมันก็แยกกัน นะแยกแต่ละสายกันต่อมาครับจุดนี้ก็หลายคนไม่รู้รู้หรือยังนะครับจะเป็นจุดลับที่เราสามารถที่จะดองได้นะครับในสัปดาห์หนึ่งเขาแนะนำว่าให้เราเนี่ย ทุกๆสัปดาห์นะครับวันอาทิตย์เนี่ยให้มาตีนะเพราะว่าไอ้แต้มเนี้ยสามารถดองได้นะครับแต้มรอบของเราจะมีอยู่15รอบนะเห็นไหมครับของผมอ่ะก็วันอาทิตย์เนี่ยจะมาตีเพราะว่ายิ่งเราเนี่ยเลเวลเราสูงนะครับมันก็ยิ่งได้ของ drop เยอะ ผม ก็แนะนำว่าดูที่เลเวลของเราแล้วกันนะสมมติว่าถ้าเลเวลตอนนี้เราจะ80แล้วเนี่ยก็ทำให้มัน80ไปเลยแล้วค่อยมาฟาร์มนะครับถ้าคุณฟาร์มตั้งแต่ตอนเนี้ยมันจะได้ของน้อยเนาะคือถ้าผมไป80แล้วเนี่ยผมจะได้ของเยอะกว่านะครับเป็นของยันม่วงเลยโหของดีทั้งนั้นเลยเห็นไหมฮะให้มาตีตอนสุดสัปดาห์นะครับก็ดองไว้เยอะๆนะเวลาเราปล่อยฟาร์มอ่ะก็จะคุ้มมากๆเลยอันนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่ทั้งเซิร์ฟเขาก็ทำกันอยู่นะครับ ก็ลองไปเพิ่มเติมดูแล้วกันนะแล้วก็เรื่องของระบบปีกนะครับอันนี้จะเพิ่มพลังแม่งโคตรเยอะมากเลยนะก็สำคัญโคตรๆนะจุดที่เราจะได้ปีกเนี่ยจะมีอยู่ที่ร้านค้า mall นะครับ ร้านค้า mall เนี่ยจะสามารถซื้อเจ้าปีกนี้ได้นะครับนี่เลยเห็นไหมใช้800เพชรแดงนะครับในการซื้อทุกๆวัน นะถ้าคุณซื้อทุกวันเนี่ยแล้วก็เก็บเศษเนี่ยก็จะได้เศษนี้มาแล้วก็รวมเป็นปีกได้นะครับเนี่ยผมได้มา2ชิ้นแล้วเนาะเพิ่งจะครบเมื่อวานเองนะซื้อทุกวันทุกวันนะครับจะได้เอามาทำปีกพลังเราก็จะเพิ่มขึ้นมาตามปีกที่เราได้มานะครับและใครเนี่ยจะอยากได้พลังสูงเนี่ยให้หาปีกตอนที่กิจกรรมมา มันจะมีกิจกรรมเมื่อผ่านไปไม่นานนี่เองนะครับมาแค่วันเดียวเป็นปีกแบบโคตรอลังการงานสร้าง rate ออกน่าจะ 2.0 หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่เลย น่าจะชื่อ Angel Wing นี่แหละที่น่าจะเพิ่งมาน่าจะนี้ประวัติเดี๋ยวผมขอดูแป๊บอ๋อนี่ ดาโก้นะครับนี่ดาโก้วิงเพิ่งมาเมื่อวันก่อนเนาะคือมันหมดไปแล้ว นะครับก็ต้องมีตังในการสุ่มหน่อยแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรเราข้ามได้นะครับเราไม่ต้องรีบนะครับก็เป็นเรื่องของการเพิ่มพลังค่อนข้างสูงเลยเป็นหมื่นเห็นไหมครับแถมยังอัพได้ด้วยแล้วก็มาสะสมในนี้ โอเคนะในเรื่องของปีกครับโอเคประมาณนี้ทุกคนในเรื่องของจุดที่หลายคนยังไม่ทราบนะครับยังมีหลายจุดที่ค่อยๆเรียบเรียงกันไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมากันใหม่อีกรอบนึงกับเทคนิคเพิ่มเติมนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมมากๆเลยสำคัญมากๆนะครับอย่าลืมทำกันด้วยตอนนี้ของผมก็แบบของสุดๆจัดละนะเรื่อยๆนะเติมนิดๆหน่อยๆ นะครับโอเคเจอกันครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ